สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนนะครับ วิธีการผ่านด่านฉากหมู่บ้านแบบเร็วๆนะครับ โดย ใช้ วัวเป็นตัว ฆ่าชาวบ้าน เอ่อมันจะฆ่าได้กี่ตัวมันก็ขึ้นอยู่กับดวงนะครับ มันจะได้แต่แน่ๆมันจะได้หนึ่งตัวแน่นอน ถ้าดวงดีก็อาจจะได้สามตัว แล้วค่อยไปปาระเบิด มันจะประหยัดเวลาจากกว่าวิ่งไปแทงป้า ได้เยอะครับ วิธีก็คือเดี๋ยวพอเราไปถึงตรงหน้าคอกคอกวัวนะครับ ให้เรายิงกระสุนใส่ชาวบ้านไอตัวที่อยู่ตรงหน้าคอกวัวไอตัวเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ย ยิงไปเลยครับ ยิงแล้วย่อครับ แล้วยิงไฟครับ แล้วยิงมัน เสร็จแล้วก็ไปเลยครับ เก็บสมุนไพรครับ กระโดดเข้าหน้าต่างครับ ยิงครับ เก็บระเบิด เปลี่ยนเป็นระเบิดครับ ปาครับ
Present for you.
กด อี เอส ซี ครับ อ่า เห็นไหมครับ เราจะได้เยอะมากโอ้อันนี้โชคดีเลยอ่ะ วัวมัน พุ่งมาชนตรงนี้ให้พอดีเลยครับ เราก็เข้าไปในบ้านครับ
It's my lucky day.
จากนั้นยิงหน้าต่างบานนี้ครับ เพื่อเรียกชาวบ้านครับเก็บลูกซอง
Oh, nice.
เก็บระเบิด เก็บกระสุนลูกซองครับ แล้วเตรียมตัวยิง เปลี่ยนเป็นระเบิดออกทางหน้าต่างครับ ปาระเบิดไปครับ กระโดดลงไป เรียบร้อยครับ ไวมากครับ เห็นไหม แล้วเราก็ไปเก็บของได้เลยครับ
Huh?
La campana.
เนี่ยครับ ก็ประมาณนี้ครับสำคัญคือ ตอนที่เรา ตอนที่เราจะต้องปาระเบิดนะครับ พยายามปาไปตรงกำแพงครับ หรือว่าปาไปตรงมุม มุมระหว่างประตูประตูกับกำแพงก็ได้ครับ เพื่อให้ระเบิดเนี่ยมันกระเด็นออกไป โดนไอตัวข้างนอกด้วยครับ ตรงเนี้ยมันจะ อาร์ เอ็น จี นะครับ ก็คือ random ครับ ว่าระเบิดจะโดนกี่ตัวครับ แต่แน่ๆอย่างน้อยๆต้องโดนห้าตัวในบ้านแน่นอนครับ ส่วนอีกข้างนอกเนี่ย อาจจะโดนถ้าดวงดีนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราปาระเบิดในบ้านแล้วเราได้แค่สองตัวสามตัว แนะนำให้ออกแล้วไป เล่นตรงนี้ใหม่นะครับ ส่วนตรงจุดแรกที่ผมยิงชาวบ้านแล้วเห็นทำไมถึงย่อ สาเหตุที่ย่อเพราะว่าถ้าเราไม่ย่อครับ ชาวบ้านมันจะวิ่งมาจับ พอเราย่อชาวบ้านมันจับไม่โดนครับ เพราะว่าเราก้มตัวครับ ที่สำคัญเวลายิง เอ่อไอไฟจากด้านบนแล้วครับ ให้ตกมาโดนวัวแล้ว อย่าลืมยิงไอชาวบ้านสักหนึ่งสองนัดด้วยนะครับ เพื่อให้ <coughs> ให้มัน มี damage หน่อย นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดผมจะทำวิธีสู้กับบอสเดวลาโก้ในโหมดโปรมาให้นะครับ โดยจะใช้เวลาประมาณสองนาทีนิดๆครับ จบที่เฟสสองเท่านั้นนะครับ ไม่ลากไปเฟสสามนะครับสำหรับคนที่ เอ่อไม่รู้ว่าจะเล่นยังไงนะครับ ผมจะไกด์ให้ว่าไปทางไหนแล้วต้องปากี่ครั้ง โอเคนะครับ วันนี้ขอตัวก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ ไปละ